บุรพารสมิงพระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธัมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอากเนรสมิงพระพุทธคุณังอากเนรสมิงพระธัมเมตังอากเนรสมิง พระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัมปทานังสัมปลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุทักษิณรสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรสมิงพระธัมเมตังทักษิณรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัมภลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุหรดีรสมิงพระพุทธคุณังหรดีรสมิงพระธัมเมตังหรดีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัมภลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัญจิมรสมิงพระพุทธคุณังปัญจิมรสมิงพระธรรมเมตังปัญจิมรสมิงพระสังฆานังทุกโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัมภทนังสัมภลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุพายัพรสมิงพระพุทธคุณังพายัพรสมิงพระธรรมเมตังพายัพรสมิงพระสังฆานังทุกโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัมภทนังสัมภลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอุดรรสมิงพระพุทธคุณังอุดรรสมิงพระธรรมเมตังอุดรรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัมภทนังสัมภลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ